สวัสดีเพื่อนๆช่องคนคอบอลนะครับนี่คือซีรีส์ 20 นักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดคลิปนี้สุดพิเศษพามาดูผู้รักษาประตูแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 20 คนแรกที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดมีใครติดมาบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 20 เป็นผู้รักษาประตูของ Wolverhampton Wanderers ในด่านตัวเก่าในวัย 32 ปีมีสัญญากับสโมสรอีก 3 ปีหรือว่าจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 2,100,000 บาทนะครับ อันดับที่ 19 เป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ของเบรนท์ฟอร์ดอย่างควีนเคลเลเฮอร์นายประตูในวัย 26 ปีชาวไอร์แลนด์ที่เพิ่งย้ายมาจากหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงหน้าร้อนด้วยมูลค่า 18 ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญายาว 5 ปีหรือว่าจนถึง 30 มิถุนายนปี 2030 พร้อมกับรับค่าเหนื่อยจำนวน 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 2,310,000 บาทละครับ อันดับที่ 18 เป็นผู้รักษาประตูจากหมาป่าวูฟแฮมตันอีกหนึ่งคนอย่างโจเซซามือโกชาวโปรตุเกสในวัย 32 ปีเหลือสัญญากับสโมสรอีก 2 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2027 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 2,520,000 บาทนะครับ อันดับที่ 17 เป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเซนเนอร์ลัมเมนส์ในด่านชาวเบลเยียมในวัย 23 ปีที่เพิ่งย้ายมาจากรอยัลแอนต์เวิร์ปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยมูลค่า 18.1 ล้านปอนด์และเซ็นสัญญายาวในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด 5 ปีหรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2030 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับโจเซซาที่จำนวน 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ อันดับที่ 16 เป็นผู้รักษาประตูสำรองของอาร์เซนอลคนใหม่อย่างเกปาอาริซาบาลากาในด่านชาวสเปนิชในวัย 30 ปีที่เพิ่งย้ายมาจากสิงห์บลูเชลซีด้วยมูลค่าเพียงแค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้นเซ็นสัญญายาว 3 ปีกับยอดทีมแห่งถิ่นเอมิเรตสเตเดียมหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับ 2 คนก่อนหน้านี้ที่จำนวน 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ อันดับที่ 15 เป็นผู้รักษาประตูจากสิงห์บลูส์เชลซีอย่างโรเบิร์ตซานเชสในด่านชาวสเปนในวัย 27 ปีเหลือสัญญากับยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีก 5 ปีหรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2030 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับ 3 คนก่อนหน้านี้ที่จำนวน 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 2,520,000 บาทนะครับ อันดับที่ 14 เป็นผู้รักษาประตูจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างนิกโป๊ปในด่านตัวเก่าเลือดผู้ดีในวัย 33 ปีเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกเพียงแค่ปีเดียวหรือว่าจนถึงซัมเมอร์ปี 2026 พร้อมกับรับค่าเหนื่อยเท่ากันกับ 4 คนก่อนหน้านี้ที่จำนวน 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ล่ะครับ อันดับที่ 13 เป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ของ AFC บอร์นมัธอย่างยอเยเปโตรวิชในด่านชาวเซอร์เบียในวัย 25 ปี ที่เพิ่งย้ายมาจากสิงห์บลูเชลซีในช่วงหน้าร้อนด้วยมูลค่า 25 ล้านปอนด์และเซ็นสัญญายาว 5 ปี หรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2030 รับค่าเหนื่อยที่เรทยอดนิยมที่จำนวน 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 2,520,000 บาทนะครับ อันดับที่ 12 เป็นผู้รักษาประตูจากกระเดทองท็อตแนมฮอสเปอร์อย่างกูเยโมวิคาริโอในด่านชาวอิตาเลียนในวัย 28 ปี เหลือสัญญากับยอดทีมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมอีก 3 ปี หรือว่าจนถึง 30 มิถุนายนปี 2028 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 3,150,000 บาทนะครับ อันดับที่ 11 เป็นผู้รักษาประตูจากหงแดงลิเวอร์พูลอย่างจอร์จี้มามาดัชวิลี่ในด่านชาวจอร์เจียในวัย 24 ปี มีสัญญากับยอดทีมถิ่นแอนฟิลด์อีก 6 ปี หรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2031 รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 85,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 3,570,000 บาทนะครับ อันดับที่ 10 เป็นผู้รักษาประตูจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างสเตฟานออเตกาในด่านตัวเก๋าชาวเยอรมนีในวัย 32 ปีเหลือสัญญากับยอดทีมแห่งถิ่นแอร์สเตเดียมอีก 1 ปี หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 เท่านั้น รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 3,780,000 บาทละครับ อันดับที่ 9 เป็นผู้รักษาประตูจากปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสอย่างดีนเฮนเดอร์สันนายด่านชาวอังกฤษในวัย 28 ปีเหลือสัญญากับสโมสรอีก 3 ปี หรือว่าจนถึงช่วง 30 มิถุนายนปี 2028 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 4,200,000 บาทนะครับ อันดับที่ 8 เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างดาบิดรายามือโกเลือดกระทิงดุในวัย 29 ปี มีสัญญาเหลืออยู่กับไอ้ปืนใหญ่อีก 3 ปี หรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2028 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับเฮนเดอร์สันที่จำนวน 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 4,200,000 บาทนะครับ อันดับที่ 7 เป็นผู้รักษาประตูจากสาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างอารอนแลมสเดลมือโกในวัย 27 ปีที่ยืมมาจากนักบุญซาเดมตันโดยมือโกชาวอังกฤษในวัย 27 ปีเซ็นสัญญายืมตัวกับนิวคาสเซิล1 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2026 พร้อมกับรับค่าเหนื่อย 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 5 ล้านกับอีก 40,000 บาทนะครับ อันดับที่ 6 เป็นผู้รักษาประตูจากขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างอันฟงส์อาริโอลานายด่านชาวฝรั่งเศสในวัย 32 ปีเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีก 2 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2027 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับแรมสเดลที่จำนวน 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 5 ล้านกับอีก 40,000 บาทนะครับ อันดับที่ 5 เป็นผู้รักษาประตูจากเจ้าสัวน้อยฟูแล่มอย่างแบรนด์เลโนมือโกชาวเยอรมันในวัย 33 ปีเหลือสัญญากับเจ้าสัวน้อยอีก 2 ปีหรือว่าจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 รับค่าเหนื่อยที่เรทจำนวน 130,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 5,460,000 บาทนะครับ อันดับที่ 4 เป็นผู้รักษาประตูจากท็อฟฟี่สีน้ำเงินแอฟเวอร์ตันอย่างจอร์แดนพิกเฟิร์ดนายด่านเลือดผู้ดีในวัย 31 ปีเหลือสัญญากับแอฟเวอร์ตันอีก 4 ปีหรือว่าจนถึง 30 มิถุนายนปี 2029 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 6,300,000 บาทนะครับ อันดับที่ 3 เป็นผู้รักษาประตูจากหงแดงลิเวอร์พูลอย่างอลิซงเบเกอร์ในด่านชาวบราซิเลียนในวัย 32 ปีที่เหลือสัญญากับต้นสังกัดอีก 2 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2027 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับพิกเฟิร์ดที่จำนวน 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ อันดับที่ 2 เป็นผู้รักษาประตูจากสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าอย่างเอมิเลียโนมาร์ติเนสมือโกแชมป์โลกชาวเจนไตในวัย 33 ปีเหลือสัญญากับแอสตันวิลล่าอีก 4 ปีหรือว่าจนถึงหน้าร้อนปี 2029 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับ 2 คนก่อนหน้านี้ที่เรท 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 6 ล้านกับอีก 300,000 บาทนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แก่จานลุจิ ดอนนารุม่าโกมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชาวอิตาเลียนในวัย 26 ปีที่เพิ่งย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยมูลค่า 26 ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญากับยอดทีมในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมเป็นเวลา 5 ปีด้วยกันหรือว่าจนถึงซัมเมอร์ปี 2030 รับค่าเหนื่อยสูงสุดที่จำนวน 200,000 กับอีก 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 10 ล้าน5แสนบาทเลยทีเดียวนะครับ และนี่คือ 20 ผู้รักษาประตูของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดประจำฤดูกาล 2025-2026 หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปต่อไปอยากชมทีมไหนคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม